ตัวอย่างทีเซอร์แรกสำหรับ Aquaman and the Lost Kingdom เพิ่งได้ถูกปล่อยออกมา และในตัวอย่างได้มีอะไรมากมายให้พูดถึง โดยหนังภาคนี้ก็ยังได้เจมส์วานผู้กำกับมากฝีมือ กลับมากำกับหนังภาคต่อ และนักแสดงภาคก่อนก็ยังกลับมารับบทบาทเดิม ทั้งเจสันโมโมอา รับบทอาร์เธอร์เคอรีหรือ Aquaman แพทริกวิลสัน เจ้าของบทบาทออม อดีตกษัตริย์แห่งแอตแลนติส และเป็นน้องชายของ Aquaman อีกด้วยหรือตัวร้ายหลักของหนังภาคนี้อย่างแมนต้าที่มารับบทบาทเดิมอย่างยายาอับดุลมาทีนที่สองก็ได้มารับบทนี้ และตัวละครสุดท้ายที่ยังคงเป็นประเด็นถกเถียงว่าควรจะกลับเอามาจริงหรือไม่ อย่างแอมเบอร์เฮิร์ดที่รับบทบาทเป็นเจ้าหญิงเมราก็ยังคงมีรายชื่อเป็นนักแสดงของหนังภาคนี้อีกด้วย มาพูดถึง part เนื้อเรื่องกันก่อน จากที่ตัวอย่างทีเซอร์แรกได้ออกมา เนื้อเรื่องของหนังภาคต่อนี้ก็ยังคงพูดถึงการล้างแค้นของแบล็กแมนต้าที่ล้มเหลวจากการล้างแค้นเมื่อภาคก่อนซึ่งในหนังภาคนี้ก็ยังคงได้รับแรงผลักดันจากความต้องการล้างแค้นให้กับพ่อของเขาได้ตายลงจากภาคที่แล้ว โดยที่อาร์เธอร์เคอรีเป็นส่วนสำคัญของการตายของพ่อเขา ซึ่งได้มีการเปิดเผยบทสนทนาบางส่วนที่แมนต้าได้พูดถึงปมหลังของเนื้อเรื่องภาคนี้
I'm gonna kill Aquaman and destroy everything he holds dear.
โดยจากภาพที่เกิดขึ้น นี่คือฉากการทำลายล้างบ้านพ่อของอาร์เธอร์เคอรีหรือ Aquaman ซึ่งไม่ทราบชะตากรรมของพ่อเขาและในซีนดังกล่าวก็ยังมีการเปิดเผยตัวละครภาคที่แล้วอย่างราชินีแอตแลนนาที่รับบทโดยนิโคลคิดแมนได้โผล่ออกมาจากซีนนี้ด้วย และยังมีอีกตัวละครที่ออกมาปรากฏตัวให้เราเห็นอยู่ไกลๆ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเจ้าหญิงเมราแต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่าจริงๆแล้วนั่นเป็นแอมเบอร์เฮิร์ดหรือไม่ เพราะกระแสการต่อต้านคนดูที่มีต่อเธอนั้น มันอาจจะส่งผลทำให้คนดูต่อต้านหนังเรื่องนี้ก็เป็นไปได้ ซึ่งทฤษฎีการเปลี่ยนตัวนักแสดงก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าจะไม่เกิดขึ้น คำเตือนนี่เป็นเนื้อเรื่องที่มีการสปอยบางส่วนของหนังเรื่อง The Flash ใครที่ยังไม่ดูกรุณากดข้าม เนื่องจากเนื้อเรื่องในหนัง The Flash อย่างที่ทุกคนทราบว่าเนื้อเรื่องของแบร์รี่ อเลนได้ทำการย้อนเวลาเปลี่ยนแปลงอดีต ส่งผลทำให้ปัจจุบันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปด้วย ยกตัวอย่างเช่นแบทแมนที่เรารู้กันดีว่าเบน เอฟเฟกได้เป็นคนแสดงบทบาทเป็นบรูซเวนท้ายเรื่องของแฟลชที่ไปยุ่งกับเวลาทำให้บรูซเวนที่เรารู้จักกันดีเปลี่ยนเป็นจอร์จคลูนีมารับบทบาทนี้แทนนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักที่ตัวของเจ้าหญิงเมราก็อาจจะใช้วิธีนี้ก็เป็นไปได้ และถ้าเป็นแบบนั้นจริง เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าใครจะมารับบทนี้ ซึ่งกระแสในต่างประเทศก็หยิบยกไกอา <laughs> โทษโทษโทษภาพนั้นยังติดตากันอยู่เลย <laughs> ซึ่งกระแสในต่างประเทศก็หยิบยกเอมิเลียคลาร์กมารับบทแทน ซึ่งเธอก็เคยแสดงคู่กับเจ้าสมุทรมาแล้วในซีรีส์ Game of Thrones <laughs> ภาพในหัวกูแต่ละอัน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ากระแสคนไทยจะเป็นยังไงอยากจะให้ใครมารับบทนี้ หรือไม่อยากเปลี่ยนตัวนักแสดงเอาคนเดิมนี่แหละ แล้วการต่อกรกับเจ้าสมุทรล่ะจะเป็นยังไง เนื่องจากสเกลของ Aquaman ที่ได้ครอบครองตรีศูลของแอตแลนด์มันย่อมแตกต่างจากมนุษย์ที่สวมชุดเกราะธรรมดาธรรมดาแน่นอน ซึ่งในตัวอย่างก็ได้เปิดเผยออกมาเล็กๆกับสิ่งที่แมนต้าได้ใช้ในการดวลครั้งนี้ด้วย นั่นคือ Black Trident หรือตรีศูลดำ ซึ่งมีตรีศูลที่มีพลังอำนาจเก่าแก่พอๆกับตรีศูลของแอตแลนด์แน่นอน สิ่งนี้มาทำให้ช่องว่างของทั้งสองคนเหลือน้อยลง Black Manta จึงมีความน่าเกรงขามขึ้นมากกว่าเดิม และคำถามคือแมนต้าใช้วิธีไหนที่จะหาตรีศูลชิ้นนี้มา เราก็ต้องไปหาคำตอบในโรงภาพยนตร์กันเอง ส่วนสุดท้ายการปรากฏตัวของออม น้องชายต่างพ่อของ Aquaman ที่เขาได้ถูกคุมขังไว้ อดีตกษัตริย์แห่งแอตแลนติส คาดว่าเนื้อเรื่องที่จะเกิดขึ้น นั่นคือ Aquaman ได้ขอความช่วยเหลือ เพื่อสร้างพันธมิตรที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ขึ้นมา แล้วเหตุผลว่าทำไม อดีตกษัตริย์แห่งแอตแลนติสถึงต้องกลับไปช่วยคนที่ทำรัฐประหารตัวเองขึ้นมากัน คาดว่าจะมีสองเหตุผลหลักๆ ประการแรกคือการปกป้องอาณาจักรอันเป็นที่รักของเขา และประการที่สองแอตแลนนาแม่ของเขาน่าจะได้ตายลงจากเหตุการณ์ล้างแค้นของแมนต้าก็เป็นไปได้ เขาจึงได้ทำการร่วมมือกับพี่ชายต่างพ่อของเขา เพื่อมาร่วมต่อสู้กับศึกหนักครั้งนี้แน่นอน และสุดท้ายนี้ Aquaman and the Lost Kingdom ได้มีกำหนดเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ และถ้าหากข้อมูลข้างต้นผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และก่อนอื่นผมก็ต้องขอให้เพื่อนๆได้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องน้อยๆช่องนี้ ได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อไป และวันนี้ทางช่อง Cutscene Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ